สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ มานำเสนอให้คุณลูกค้าและไลออนคาร์ก่อนใครเลยนะคะ ใครที่หารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ไม่ควรพลาด เพราะนะคะบอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และที่สำคัญนะคะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานค่ะ และวันนี้นะคะ ราคานะคะบอกเลยนะคะว่าพิเศษมากๆนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่กับคันนี้เลยนะคะ เจ้า Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อมาในปี สองพันยี่สิบ และราคานะคะสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาตั้งขายเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ซื้อสดนะคะ ร้านเรานะคะ ฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน และของแถมอื่นๆนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ น้ำมันเต็มถังกล้องหน้า หนึ่ง ตัวนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีบริการหลังการขายและประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ เอากันไปเลยนะคะ และนะคะ ลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี หรือเอาไปเลยค่ะ แปดสิบสี่ งวด แล้ววันนี้นะคะ จูนจะพามาชมนะคะ รอบตัวรถและภายในภายนอกกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ จะสวยฟังก์ชันจะครบขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ จะเป็น Toyota Fortuner ตัว สองจุดสี่ นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เขาจะได้ตัวอักษรนะคะ ภาษาอังกฤษคำว่า Fortuner สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เขานะคะตั้งติดตั้งนะคะ สเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งให้นะคะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็น bi-beam แอล อี ดี นะคะ สวยๆแบบนี้เลย และยังมาพร้อมกับนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นนะคะ ตัวรถสีดำนะคะ สีบอกเลยนะคะว่ายังเงาและยังใหม่มากๆเลยนะคะร่องรอยการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะคะ จะได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ จากเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เบ้าโช้ครับประกันเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ รอบตัวรถเลยนะคะ มีแหลกหลังคามาให้เรียบร้อยนะคะ และชายบันไดนะคะ พร้อมใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะคะ มือจับนะคะเราใส่ให้นะคะเป็นนะคะ เป็นตัวกันรอยนะคะ สีโครเมียมนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านท้ายนะคะจะได้นะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังมาพร้อมกับโลโก้ โตโยต้านะคะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะคะ เจ้า โตโยต้าคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าภายในเนี่ยกว้างขวางนะคะ สามารถนะคะวางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาจากคานด้านข้างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะคะ คางด้านข้างนะคะน็อตนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับนะคะ รถบ้านนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้นะคะ และที่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ ชุดสเกิร์ตนะคะ หน้าหลังนะคะ ติดตั้งนะคะ มาให้เรียบร้อยสวยมากๆนะคะ และปิดนะคะ ปิดง่ายมากๆนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถกดนะคะจากตรงนี้นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะและนะคะจูนจะพาไปชมนะคะ ออปชันด้านในกันค่ะ และนี่นะคะจะเป็นภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ เป็นสีดำคุมโทนมากๆ และนะคะเขามีกุญแจนะคะ keyless นะคะ มีด้วยกันสองชุดนะคะ เป็นระบบปุ่ม push start นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่ม นี่เป็นไงบ้างคะ เสียงเครื่องนี่เงียบมากๆนะคะ เขาเป็นเครื่องยนต์นะคะ ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ ร่องรอยการใช้งานเนี้ยแทบไม่มีเลยนะคะ แล้วก็แต่งนะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เขาจะมา พร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ออปชันมีเดียครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แล้วเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วนี่ค่ะยังได้โหมดนะคะ Econ Mode นะคะ Power Mode มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เลขไมล์นะคะ ใช้ไปเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวดูแลศูนย์นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ด้านขวามือนะคะ เขายังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์ Paddle Shift นะคะมีมาให้แล้วนะคะ และคันนี้นะคะยังได้นะคะไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยค่ะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะแถวที่สองนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ให้ดูเลยนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้และนะคะไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะเขามีแอร์นะคะ ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนะคะเพิ่มพัดลมได้เลยนะคะ จากด้านบนเพดานด้านนี้นะคะ เพดานนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ สะอาดและใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ สามารถนะคะบรรทุกได้เลยค่ะ หลายคนสำหรับใครนะคะที่หารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นรถบ้านนะคะรถดูแลสูงนะคะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นไม่ควรพลาดนะคะคันนี้นะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเริ่มมาจากคานด้านข้างกันก่อนนะคะ ให้ดูเลยนะคะ คานด้านข้างไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ แผ่นเพจยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยนะสภาพใหม่มากๆเลยนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับและยังได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ ให้ดูเลยนะคะ เราสตาร์ทเครื่องยนต์กันอยู่นะคะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยก ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดนะคะ และเวลาปิดนะคะ ปิดง่ายมากๆค่ะ มือเดียวนะคะ แบบแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่หารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ เพราะราคาสุดพิเศษค่ะ เพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูคันนี้นะคะ คันจริงที่หน้าร้านนะคะ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ เป็นภาษาไทยนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆค่ะ ติดกับโลตัสนะคะไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลวีเกตเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกมานะคะ เพียงแค่ดูรูปและวิดีโอนี้นะคะ ก็ตัดสินใจนะคะซื้อได้เลยนะคะ เพราะเรานะคะยังส่งไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปเซ็นถึงที่บ้านหรือที่ทำงานของคุณลูกค้ากันเลยนะคะผลไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยค่ะ และก่อนนะคะส่งมอบรถนะคะ เราจะทำการล้างขัดเคลือบสีนะคะพ่นยาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะคะ ลูกค้านะคะได้รถไปนะคะ มั่นใจได้เลยว่ารถสวยคุณภาพดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จูนพามาชมนะคะคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คันใหม่นะคะ เข้ามาล่าสุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ